อืม ราดน้ำปลาแดก
อืม ไปเลยครับแห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้กลับมาพบกันเรากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ผมก็น้องเบียร์จะพามากิน
ตำ
ยำ
ตำ
เออตำสิเอ้าเคยเนาะ
<laughs>
ตำครับตำไข่ลูก ห่างๆไข่ลูกเวียดนามครับอันเดียวกันครับ
ไข่เป็ดลูก
อ่า ไข่เป็ดลูกด้วยครับเด้อบัดนี้มา
มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
ครับ ผักกับกะบักแตงแครอทผักลิ้นฟ้าสะเดาต้นหอมคือเก่าครับ เอาเลยนะพี่น้องเนาะมาลุยครับผม โอ้นี่ สุดยอดครับตำปลาร้าปลาแดกแซ่บๆนี่
อืมพี่น้อง
สุดยอดเลย โอ้ยนี่ครับน้ำลายแตกน้ำ อืม
อืม
แต่ป่ะ
ครับน้ำปลาแดก
อืม อืม อืม
อืม ราดน้ำปลาแดก
อืม ไปเลยครับแห้ง
อร่อย <laughs>
ความนัวสุดยอดเนาะ อืม
อันนี้ผู้ใดสนใจสั่งซื้อก็ตำได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพจตั้มมี่หิวข้าวจ้ะทักไปเลย หรือว่า ไลน์ แอดเดี๋ยวเบจะทิ้ง ลิงก์ ไลน์ แอดของตั้มไว้ให้นะคะ สิมีขายแบบสิบห้าฟองนะ สิบห้าฟอง
อืมครับ
เครื่องถาดจ้ะสิบห้าฟองสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง สี่ร้อยแปดสิบบาทสามสิบฟองหนึ่งถาดนะคะ สี่ร้อยแปดสิบเนาะรวมส่ง ส่งฮอดบ้านจ้ะ พี่น้องอันนี้จะเป็นระดับหนึ่งเด้อจ้ะ อัน ส่งมาระบาดที่นี่เบียร์นะ ลืม <laughs> ลืมเช็คระดับ เบียร์ก็ ไอ้ หนึ่งเลยจ้ะ แต่ถ้าผู้ใดมากินเป็นโต ให้เอาถิ่มไว้ก่อน เนาะ อ่ะ
นั่น
เอาเอาถิ่มไว้ก่อน ให้มันโตใหญ่กว่าจักหน่อยเอ้กว่านี้จักหน่อยจ้ะ แล้วจังกิน เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็โตนะจ้ะ
สุดยอดครับ อืม ครับ อืม อืมครับเนาะ เดือดหนุนแล้ว
ปลาแดกนัวๆแบบนี้ไข่มันๆ
อืม กินมะเขือเทศพร้อม
แม่นเพราะว่า
ผิวสวย
แล้ว นี่พี่น้องว่า ทำไมไม่กินมะเขือเทศเลย บ่แม่นบ่กินจ้ะ บางเทื่อผักมันหลาย เราก็กินอาหารเบิดแล้ว เหลือมะเขือเทศไม่เยอะเท่าไหร่ก็ หยวนๆกันไปแน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ เรามากินเน้นไข่ ผักเราก็บ่ได้ว่าหลายปานใด บักเขือเทศก็กินจ้ะ <laughs>
ตัวนั้นเขาดอกสือมันแสบเนาะ
อิหยัง ไข่บ่
อืม
อืม
ครับ เออแสบนี่เนาะ
อืม
แสบบ่คุณเบียร์
<laughs>
แสบบ่
แซ่บ
บอกม่วนนัวหัวม่วนกันครับ สด ใบสะเดากันนะ ดอกสะเดากัน เอ้า คือสดน้ำเบิดก่อน
<laughs> น้ำปลาแดกมันแซ่บเนาะ
โอ้ย แซ่บตัวเนาะเฮ็ดให้กินเนาะเฮ็ดให้ผู้สาวกินไปสิเฮ็ด อีเหลนเขาเฮ็ดอีหลีตัวเนาะ หืม
อืม สิบห้าหน่วย แม่นบ่
บ่ฮู้
ฮอดบ่
น่าจะ
ประมาณสิบกว่าลูกเนาะใช่ไหม อัน ลูกค้าบางคนเนาะ แต่ก่อนพวกเบียร์ขาย ลูกค้าว่าอืม สามสิบฟองกลัวกินไม่หมดนะคะ <laughs> อาจจะไม่เป็นไรลองเอามากินสามสิบฟองมา อยู่ได้กี่เดือนคะมันถาม <laughs> ฟรีซเออเอาไว้ในช่องเย็นก็คือเอาไว้ได้นานค่ะพี่ก็เลยว่าไงนะ บาทเนี่ยส่งไป บอหอดสองมือ
เบิด
น้อง <laughs> พี่สั่งไข่มาเลยค่ะหมดเลยว่า <laughs> กินแล้วมันหยุดไปอยู่ที่หลัง
อ่า
<laughs> โปมคำละหน่วย
คันได้เบอร์สองมาแห่งมันเนาะ
แมน อืม
อืม
เบียร์เคย อั่น เบียร์เคย หลงจ้ะ ตอนย้ายบ้านใหม่เนาะ ไข่ ลืม ลืมจ้ะพี่น้อง ลืมไข่ไว้ อั่น ซิงก์ห้องครัวนะจ้ะ ไว้ในห้องครัว ไว้ในข้างล่าง บาดนี้มันก็อบเนาะ จั่งใดล่ะมื้อหนึ่งน่ะ จิ๊บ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 ว่าซั้น
เป็น
<laughs>
เป็นโตแล้วครับพี่น้อง
สาย สายฟ้าแล่นมา แม่ครับ ได้ยินเสียงไก่ ได้ยินเสียงไก่ เสียงไก่หรือเสียงเป็ดเพิ่นว่า อยู่ในบ้านเราว่าซั้น หาแล้ว พี่น้อง เปิดออกมา จิ๊บจิ๊บสองตัว <laughs> โอ๊ย สายฟ้าก็จนได้เลี้ยง <laughs> ตั้งชื่อให้พร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง
ในเรื่อง
เจนโอเพิ่นว่า <laughs> ตั้งชื่อให้เป็ด เลี้ยงได้สองมื้อ หนี มันหนีหรือว่ามัน มัน หรือว่ามันหายเนี่ยจ้ะ
บ่หูเลย
ลืมเอาเข้าไว้ในบ้าน อั่น เอาไว้ในสุ่มไก่เนาะ อั่น เอาไว้ในคอกจ้ะ คุมมันไว้ ไห้ ไห้นำเป็ดน้อย <laughs> ไห้นำเป็ดน้อย
ไล่ขาผมไล่ขาพ่อไปหาให้
อืม
ผมก็นำหาว่าซั่น ที่แรกผมเห็นอยู่ในสตูดิโอบัดนี้นี่ บอกพ่อออกมาจุดเป็นเป็นคู่กันเนาะ ยกเดียวมาเป็นคู่กัน บัดนี้ ไปขายของกลับมา เสียซ้ำ <laughs> จักเสียไปเลยครับจะผู้ใดเอาหรือจังมันโดดหนีมันโดดก็บ่โดดหนีนะเพราะมันใส่ในตะกร้ามันลึกอยู่เด้พี่น้องลึกลึกลึกครับสูงอยู่ หรือว่าหมาหมาขาบหรือแมวขาบบ่
แมวคาบบ่
โอ้ยแสบดีดิ
เนาะ <laughs>
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ พ่อพี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับ ผิดพลาดประการใดเรื่องกินบ่ถูกใจกินมุ่มม่ามผมสองคนขออภัยครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า